กลับมาพูดคุยกันต่อกับแขกรับเชิญคนต่อไปของรายการเรานะฮะต้องขอบอกผู้ชายคนนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเพิ่งเห็นลีลาในการสอนภาษาอังกฤษของเขาเร้าใจมากนะช่วงเคารพธงชาติเรายังบอกเลยว่าแหมวิธีการสอนเขาต่างจากทุกคนเขามีจริตเยอะ
ครับ อ่า
แล้วคำว่าจริตเนี่ยภาษาชาวบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริตก็คือเหมือนกับว่าอ่า
สอนแล้วยังไง
เอ่อกระกระแดะ
กระแดะใช่ไหมเยอะพูดเลยแจ็คพูดเลยเอาจริงพูดเลย
โอ้ผมเกรงใจอะพี่
พูดเลยไม่เป็นไรพูดเลยพูดเลย
พูดมาเลยแจ็คยังไง
กระแดะเยอะแรงอะไรเงี้ย
พูดเลยพูดเลย เออเออพูดเลยเอาเลยเอาเลยแจ็ค
เวอร์อะเวอร์เกินอะ
เอาเลยเออเอาเลยแจ็คเอาเลยพูดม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 าเลย
เออแรงไปว่ะเฮ้ย
ดูกระแตเลย
ครับผม
อืมเอาเลยแจ็ค
โทษทีนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแจ็ค
ก่อนอื่นต้องถามทุกคนเลยนะว่าพวกคุณคิดว่าเรียนภาษาอังกฤษกันมานานแค่ไหนคุณว่าเรียนมานานแค่ไหนคุณเรียนมานานแค่ไหน
ผมเรียนมาตอนนั้นผมอยู่ลอสเอ่อ
ร้อน
ลอสลอสลอส
อะไรนะ
<laughs> คิดไม่ออกคือ
อ่ะผ่านผ่านแล้วกัน
ครับผม
คุณเรียนมานานแค่ไหนคุณกระแต
ก็เรียนมาตั้งแต่ตอนเอ่อ มัธยมค่ะ
อ่า
เออ
มัธยม
คุณกอล์ฟเหรอ
เออลูกกอล์ฟเรียนมาตลอดค่ะแต่ว่าเริ่มมาสนใจภาษาอังกฤษจริงๆคือเป็นตอนมต้นก็คือโง่ภาษาอังกฤษจริงๆนะคะมาจนถึงประมาณมสอง
เออ เออ อืม
แล้วก็เริ่มสนใจเนี่ยคือตอนมสามแล้วก็ตั้งใจเรียนเอง
อืม
อืม
โดยที่ไม่ได้เรียนพิเศษมามาโดยตลอดจนถึงวันนี้ค่ะ
สังเกตไหมว่าอย่างอย่างพวกเราเนี่ยคนไทยกันเองเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งซึ่งพอเรียนปุ๊บเนี่ยพอไม่อินก็จะลืมหมดเลยไม่สนใจเลย
ค่ะ
แต่อีกส่วนหนึ่งอย่างอย่างอย่างครูกอล์ฟเนี่ยลูกกอล์ฟเนี่ยก็คือเวลาอินปุ๊บมันไปเลย
คือลูกกอล์ฟว่าคนไทยอย่างเงี้ยคือวันนี้ขอบคุณรายการวูดดี้กับเอ้ยเช้าดูวูดดี้นะคะมาก
กลับกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ
ไม่จริงๆไม่คือลูกกอล์ฟรู้สึกว่า คนไทยมีปัญหาเรื่องทัศนคติ
ครับ
ครับ
แล้วก็เนี่ยคือหนึ่งเหตุผลที่ลูกกอล์ฟออกหนังสือมาคือใครก็ตามที่ตามมาโดยตลอดใน Twitter หรือใน Facebook ลูกกอล์ฟจะบอกเสมอว่าลูกกอล์ฟชอบสอนสด
ครับ
แต่ลูกกอล์ฟต้องการกระจายความรู้
เออ
ในราคาสองร้อยบาทลูกกอล์ฟต้องการแสดงให้เห็นว่าคนที่คุณเห็นว่าแต่งตัวผ้าเยอะอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จริงเราเป็นเด็กต่างจังหวัด เราผ้าเยอะจริงเรามาจากทุ่งลุง
นี่นี่
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแจ็ค
ซึ่ง มันติดกับเสื้อแจ็ค
อันนี้ไว้เช็ดหน้าครับเวลาเหงื่อออก
ไม่ใช่
แจ็ค
พูดเล่นพี่
เอ่อซึ่งเรามาจากต่างจังหวัดดังนั้นถ้าเกิดว่าคนต่างจังหวัดอย่างเราแบบเรียนภาษาอังกฤษได้ด้วยตัวเองได้ในช่วงที่โลกมันค่อนข้างแคบมากการเข้าถึงภาษาอังกฤษไม่ได้ง่ายทุกวันนี้
ครับ ครับ ครับ
แล้วเรายังทำได้ดีขนาดนี้คุณก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะก็ได้
ครับ อืม
มันก็น่าจะต้องเก่งภาษาอังกฤษได้
จริงๆผมผมสังเกตลูกกอล์ฟเขาไม่เคยเจอตัวจริง
ครับ
เข้าใจแล้วว่าทำไมซีกับโอปอ
อ่า
ผมว่าโอปอคงอยากคงฝันนะฮะชาติที่แล้วอยากจะเกิดมาเป็นแบบนี้
ครับ
แต่โอปอไปไม่ถึงไง
ใช่ครับ
ก็เลยขึ้นมาเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ฮะ
คือชอบมีคนที่ไม่รู้จักว่าลูกกอล์ฟกับพี่โอปอลเนี่ยสนิทกันคิดว่าลูกกอล์ฟเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ราคาถูกของพี่โอปอล เคยมีคนพิมพ์ด่าเราในอินเทอร์เน็ตแล้วเราแบบเออด่าด่าด่าทำไม
อ่า
คือมันมีหลายครั้งที่บางทีเราก็เอาพี่โอปอลไปหรือพี่โอปอลก็
ก๊อปมาก๊อปคุณเหมือนกัน
ดังนั้นมันนั่นแหละค่ะเรารู้จักกัน
อ๋อ
ผมผมสังเกตท่าจริตนะครับผมว่าโอปอต้องก๊อปมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ใช่บอกว่า
จริงๆเออดีกันนะ
คอหรืออะไรเงี้ยจะเอียงนิดหนึ่ง ใช่อะ
ใครเป็นคนตั้งตั้งนิยามคุณครูสอนภาษาอังกฤษที่เปรี้ยวและเก๋ที่สุดในสยามประเทศ
อันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นทางสำนักพิมพ์ ทรูไลฟ์ นะคะเพราะว่าลูกกอล์ฟเนี่ยลูกกอล์ฟรู้สึกว่าความเก๋ความเปรี้ยวเนี่ยคนอื่นต้องบอกไม่ใช่ตัวเองเพราะว่ามันมันดูเหมือนแบบ
ครับ ครับ
เหมือน present ตัวเองเกินไป
present ตัวเองเกินไปอะไรเงี้ย
เออ
อืม
ลูกกอล์ฟไม่เคยเรียกตัวเองว่าคุณครู ลูกกอล์ฟเรียกตัวเองว่าอาจารย์เพราะลูกกอล์ฟไม่ได้จบครุศาสตร์ไม่ได้จบครูมา
ครับ ครับ
แต่ลูกกอล์ฟจบก็ก็ปริญญาก็ค่อนข้างสูงนะคะ
ครับ
ดังนั้นเราเป็นอาจารย์ได้
เออ
อืม
และแต่ว่าครูเนี่ยนักเรียนชอบเรียกแต่มักพิมรู้สึกว่าคุณเป็นครูได้ เราก็เลยยอมรับ
ดูลีลาการสอนเขาสิคุณผู้ชม
ลองขุดทุกอย่างที่หนูรู้จากคอร์สที่หนูเรียน
เหมือนเหมือนกับการเล่นละครเวทีเลย
เออ
มา
play ไปด้วย play ไปเราอยากฟัง
อย่าเกรงค่ะมะปางอย่าซูมหน้าเด็ก
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเกรง
มันเหมือนกับเหมือนอยู่บนเวทีแล้วเหมือนกับได้เล่นละครมันเป็นอย่างนั้นไหมครูกอล์ฟเวลาสอน
ออกเสียงให้ชัดด้วย คำนามวันละหนึ่งคำไปค่ะสนุกจังเลยไปค่ะ คือเนื่องจากว่าลูกกอล์ฟ
ครูลูกกอล์ฟโทษที
ค่ะลูกกอล์ฟจบสายงานนิเทศศาสตร์มาด้านการแสดง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันทำให้แบบลีลาในการสอนมันลูกกอล์ฟรู้สึกว่าทุกครั้งที่สอนไม่ได้สอนอยู่ แต่เหมือนเรากำลัง perform
ครับ
แสดงอยู่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นใจความสำคัญทำให้โรงเรียนลูกกอล์ฟรู้สึกว่าเนี่ยเป็นข้อเด่นอย่างหนึ่งคือ เพื่อนลูกกอล์ฟที่เป็นติวเตอร์หรือเป็นครูเนี่ยบางทีสอนมาประมาณ สอง ปีเนี่ยเขาจะเริ่มเบื่อแล้ว
ฮะ
แต่ถ้าคนที่เรียนละครมาจริงๆเขาจะรู้ว่าเล่นสิบรอบ
ครับ
ต้องสดทุกรอบ
อ่า
ดังนั้นมันทำให้ลูกกอล์ฟรู้สึกว่า พูดเรื่องนี้ครั้งที่ร้อยแต่มันยังดูเหมือนทุกครั้งมันยังดูเหมือนเป็นครั้งแรกเสมอ
ครับ อืม
ซึ่งเราว่ามันเป็นสิ่งที่ครูหลาย ๆ คนไม่เข้าใจทำให้พอสอนไป สอง ปีก็จะเริ่มจืด
ครับ
แล้วก็เริ่มสูญเสียความแบบ
ความแบบอะไร
ความแบบว่าความ
ความใหม่
stage presence อะค่ะมันจะไม่มีแล้ว
อ่า
มันจะออกมาสอนแบบอ่าให้มันจบ ๆ ไปเถอะแต่เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราขึ้นมาบนเวทีมันคือแบบเนี่ยเวทีของเรานักเรียนคือผู้ชมของเราเขาต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ดีที่สุดเสมอในรอบนี้
อืม เคยเคยอยากเป็นดาราไหมถามจริง
อืม
เคยอยากเป็นค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเป็นความฝัน แต่พอไปทำจริงๆ รู้สึกว่าแค่เป็นความเป็นความชอบ แล้วก็รู้สึกว่ามาวันนี้ตัวเองเนี่ยมีประโยชน์ใน
อืม
part การศึกษาของประเทศมากกว่าด้านวงการบันเทิงเราว่าวงการบันเทิงมีคนทำเยอะแล้ว
ครับ
แต่การศึกษาเนี่ยมีปัญหาหนักก็เลยเลือกมา เพิ่งคิดได้เมื่อ
อืม
สอง ปีเองนะคะ แต่ก่อนก็เป็นตุ๊ดแบบว่าโอ๊ยขอโทษค่ะพูดได้ปะคะ
โอ้ไม่ไม่ทันแล้วฮะ
คือคือไม่แต่ก่อนก็อยู่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องการ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่คุณคงดูอยู่แล้ว
ดูค่ะ แต่ว่าท่านไม่น่าจะมีปัญหาแล้วอะค่ะ
อ่า
คือ
ดูจากชุดแล้ว
คือลูกก็
ครับ
ทีมงานบอกว่าให้แต่งตัวตามปกติ คือเพิ่งคิดเพิ่งคิดมาได้เองค่ะว่าเยาวชนของชาติแล้วก็ชาติเนี่ยต้องการแบบคนที่เหมือนแบบสอนเด็ก ก็เลยเมื่อ สอง ปีที่เปิดโรงเรียนเองค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ไม่ค่อยคิด
ครับ
ก่อนหน้านั้นก็อยากเป็นดาราเพราะว่ามันง่ายอะค่ะ มันก็แบบ
ครับ
อ่า
ดูไปงานอีเวนต์ไปกินไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า นี่ผมดูเขาเขาพูดแล้วผมไม่มีคำถามเลยผมมีความรู้สึกว่ามันเพลินนะ
ครับ แต่ผมมีครับ
ครับมีอะไร
คือ
ว่า
ถาม
นี่ผมอยากรู้มากพี่จริงหรือเปล่าที่คนเราเนี่ยเอ่อพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยนะฮะเก่งภาษาอังกฤษเพราะว่ามีแฟนเป็นฝรั่ง
คืออันนี้เราว่าภาษาอังกฤษน่ะทำให้เราได้แฟนฝรั่งคนนี้
อ่า นี่ไง
แต่โอ๊ย
มีรูปด้วยเหรอมีภาพประกอบด้วย เดี๋ยวก่อน แจ็คเขาชื่ออะไรอ่ะแจ็ค
เขาชื่อคุณอดัมครับผม
อดัมเหรอ
พอด้วยพอเขาชื่อพอ
อ๋อทองทอง ทอง
หยุดกันมั่ว
ผมไม่รู้
หยุดได้รายการอะไร เดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
คือประเด็นคือ
เออ
บอกพ่อเสมอว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทอีแจ็ค
หยุดใจ หนูขอโทษครู
คุณ แย่ไปก่อนโอ้พอ
คุณพอ
พอค่ะพอพอเป็น
เขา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 ให้เดี๋ยวก่อนเขามีส่วนร่วมไหมในการ วางคอร์สหรือว่า
คือเขาเป็นคนดูแลงานด้านงานเขียนทั้งหมดเพราะพอเนี่ยเขาจบจากออกซฟอร์ดมาดังนั้นเขาจะเขาดูแลด้านงานเขียนของนักเรียนทั้งหมดนะคะทุกคอร์ส
อ๋อ
เป็นคน
เป็นคนอะไรฮะ
ครับ
เป็นเป็นคนอังกฤษค่ะอยู่ที่ลอนดอน
คนอังกฤษโอ้เป็นคุณคุณอยากมีแฟนฝรั่งใช่ไหม
โอ้กลัวจุกครับผม คือจุกหมายถึงว่าฝรั่งคือเขาจะกินข้าวเยอะ คือเรา
แจ็ค
ไม่ใช่ผมกลัว
แจ็คมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเรากลับมา
ผมไม่ได้
ประเด็นคือ
ผมไม่ได้ถามว่าอยากมีแฟนฝรั่งเป็นผู้ชายหรือเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวขอถามใหม่
ครับ
อยากมีเออแต่ก็น่าสนใจอยากมีแฟนฝรั่งเป็นผู้ชายไหมครับ
มาโอ้ไม่ไหวครับผมกลัวกลัวจุกครับผม
กลัวนะ
กลับมาเรื่องภาษาอังกฤษลูกกอล์ฟดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคือ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนถ้าสมมุติจะต้องจีบฝรั่ง
ครับ
นะฮะจะจะต้องทำยังไงสมมติจะสอนแจ็คแล้วกัน
เราว่าแจ็คเนี่ยเอาจริงคือเมื่อกี้ที่บอกคุณผู้ชมไปว่า แจ็คมีปัญหาเนี่ยคือมีปัญหาจริงๆเพราะลูกกอล์ฟให้แจ็คเคยตอนนั้นให้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟให้แจ็คสะกดคำว่า cat ลูกกอล์ฟเอ่อแมว cat แจ็คสะกดว่า C Y T อะค่ะก็ คือลูกกอล์ฟรู้สึกว่ามัน
โอ้ กู
เนี่ยค่ะมันไม่ใช่ความ
เดี๋ยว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  hello
ฮัลโหล
hell
how are เดี๋ยวเดี๋ยว how are you
I'm fine
อ่า
what time is it
no
เนี่ยแล้วมันจะเรียนมันจะเรียนภาษาอังกฤษได้ยังไง
คืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อน ถามว่ากี่โมงแล้ว
อ๋อ
What time is it?
Seven o'clock
Seven.
เฮ้ยนี่เนี่ยมันแปดโมงแล้ว
อ่า
Eight o'clock
eight eight ten eight ten
Eight ten
อ่ะเดี๋ยวก่อน hello สะกดยังไง
H A
H
H L L O
เห็นไหม
เนี่ยยังไงดีคุณครูลูกกอล์ฟ
คือลูกกอล์ฟว่าเอางี้ไม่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 
ผมโดนรถชนตอนนั้นน่ะ สลับบุรีฝุ่นมันเยอะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะดูแบบว่า
ครับ
คือเราว่าทุกคนถ้าเกิดว่าตั้งจุดเจอแล้วหา passion หรือว่าความลุ่มหลงในภาษาอังกฤษได้เนี่ยก็จะน่าเก่งน่าจะต้องมีทางให้เก่งภาษาอังกฤษนะคะคือคนไทยเนี่ยพี่วูดดี้ก้อนความเชื่อเรื่องทัศนคติอะค่ะมันใหญ่มาก
เออ ครับ
ก้อนแรกคือคนที่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย superior คือเหนือ แล้วก็แอบไปดูถูกคนอื่น กับก้อนที่สองคือคนที่ไม่ค่อยเก่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยคือ
เออ
inferior ตลอดเวลา แล้วก็ชอบเปรียบเทียบว่าพูดถูกคือกระแดะหรืออะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่
ครับ
เราว่าตั้งจุดใหม่ว่าถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษเนี่ย
ต้อง
นี่คือภาษาที่ต่าง Everything that you say will sound different.
ฮะ
Everything that you
Everything
that you say will sound different.
every everything that you say will sound different คือเราว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการออกเสียงตัว
อ่า
V มีความสำคัญนะ
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นคำง่ายๆ เช่นคำว่ามากหรือ very เรายังพูดไม่ชัดเลยอะ
อ่า
โอ้
very very
very อย่างเงี้ยคือถามว่าเราพูด
เออ very
very อะเราเราผิดไหมที่จริงไม่ผิดนะคะเพราะว่าการสื่อสารถ้าคู่สนทนาเข้าใจเรามันคือจบ
ครับ ใช่
แต่การออกว่า very มันทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
อ่า
แล้วเขาเข้าใจเราง่ายขึ้น
อ๋อ
ตอนที่ไปแข่งใช่ไหมไปที่ประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะพอสมควร
เท่านั้นเอง
ก็จะแข่งในเมืองไทยค่ะแต่ว่ามีโอกาสได้ไปดู
อ่า
เอฟ วัน เมืองนอกเฉยๆค่ะ
ครับแต่เวลาเจอชาวต่างชาติก็พูดเต็ม steam ใช่ไหมไม่ได้กักไม่ได้เลย
เราก็ฟังอย่างเดียวค่ะฟังฟังได้พูดได้นิดหน่อยก็ไม่ได้พูดแบบลื่นเลยขนาดนั้นแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดมันหมดความมั่นใจมันก็พูดไม่ออกเลยนะคะ
อ่า
ค่ะ
เออ
คือเราต้องมีความมั่นใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าความมั่นใจอ่ะมันสำคัญมาก
อืม
จะบอกทุกคนเวลาคนเขาถามว่าพูดได้ไงเรามีความรู้สึกบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดผิดหรือถูก
ค่ะ
ครับ
แต่มันต้องมีความตั้งใจและความมั่นใจก่อน นะฮะต้องมั่นใจแจ็คคุณ
เสียดายครับ
แล้วก็
แฟนฉันตอนนั้นผมรับงานเยอะไม่มีเวลาเรียน
อื
ไม่แล้วก็อย่างหนึ่งคือลูกกอล์ฟรู้สึกว่า
ม
<laughs> อยากจะฝาก
ครับ
เด็กๆที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่นะคะว่าให้ be brave
ครับ
แปลว่ากล้าหาญแล้วก็คือการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่
ครับ
personal ส่วนตัวมากคือถ้าคุณเก่งภาษาอังกฤษคนที่ได้ประโยชน์คือคุณเอง
ครับ ครับ อืม
ดังนั้นไม่ต้องไปฟังเสียงลูกกอล์ฟคือคนที่โดนหาว่ากระแดะตั้งแต่อนุบาลสองอะค่ะดังนั้นการต่อสู้กับจริงๆ
จริงหรือเปล่าฮะ
อนุบาล
ค่ะ
ดูไม่กระแดะเลยนะ
สอง
คือการต่อสู้กับกรอบความเชื่อของคนใช้เวลาเป็นสิบปีดังนั้นกว่าที่มาวันนี้เราก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ได้ดีอย่างเงี้ยเราก็ฝึกด้วยตัวเองมาโดยตลอดอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
อยู่แล้ว
นั่นแหละ
ฮัลโหล
ไปอ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงหนังสือของลูกกอล์ฟหน่อย
ค่ะอังกฤษอย่า
ครับ
อังกฤษอย่าคิดเยอะ
คิดเยอะ
แน่
อังกฤษอย่าคิดเยอะชอบชื่อนี้มากเลยนะครับคิดได้ยังไงชื่อนี้อังกฤษอย่าคิดเยอะ
ค่ะ ทางสำนักพิมพ์คิดให้แล้วก็เป็นคำที่ลูกกอล์ฟเนี่ยพูดบ่อยด้วยว่าคนไทยชอบคิดเยอะคิดไปไกลคิดกลัวคิดหลงทาง
เออ เอออย่าคิดเยอะ นี่ไง เนี่ยตัวอย่างของคนไทยนะครับที่ไม่คิดเลย
กลัว ครับ โอ้โหคิดครับผมเริ่มเพิ่งเริ่มแล้วครับตอนนี้ก็ไปเข้าสารบ้างอะไรอย่างนี้
ไปทำอะไรคะ
ฝรั่งเยอะไงเราก็ไปคุยกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ดังนั้น
คุณครูลูกกอล์ฟสอนที่ไหนครับโทษที
สอนอยู่ที่สถาบันของตัวเองค่ะชื่อว่าอังกฤษ A N G K R I Z Z นั่นแหละค่ะ
อ๋อ Z ด้วยอังกฤษ
Z อังกฤษค่ะก็
เออ
อังกฤษ
อยู่ที่ U Center ตรงสามย่านค่ะเข้าไปดูได้ใน Facebook ง่าย
ผมชอบคือเขาไม่สอนแบบ video link ด้วยนะ
ครับ
ๆค่ะ
สอนแบบทำไมไม่สอน video link เพราะอะไร
เพราะว่าลูกกอล์ฟตอนนี้นะคะอยากฝึกเด็กไทยสามด้านจริงๆคือ listening speaking writing
ครับ
listening ลูกกอล์ฟต้องสอนเองเพราะว่าอยากให้เด็ก
subject ไหม subject
อะไรนะคะ subject แปลว่าประธานแจ็คคนละคนละเรื่อง listening speak แล้วก็ speaking เนี่ยลูกกอล์ฟอยากฟังเสียงนักเรียนตัวเองจริงก็เลยก็เลยอยากขอดูแลตัวเองส่วนด้าน
ครับ
writing อย่างที่บอกแฟนตรวจคนเดียวดังนั้นตอนนี้จึงเป็นการสอนแบบสดเท่านั้นค่ะ
อ่านะครับก็ขอให้คุณลูกกอล์ฟนะครับและคุณพอใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโชคดีด้วยนะครับแต่งงานเมื่อไหร่บอกเราด้วยนะครับเอาละฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ